สวัสดีชาวผู้ติดตามช่อง Follower อ่อนแก้ว Channel ทุกๆคนนะครับ คลิปนี้มาอัปเดตนะครับผม ช่วงนี้ผมเจอแต่เรื่องสวยๆทั้งนั้นเลยครับ อย่างเมื่อวานฝนตก ผมโทรศัพท์เครื่องเล็กที่ผมเคยใช้เล่นเกมโปเกมอนโก ก็ พัง คือตอนนี้ ID โปเกมอนโกก็ยังไม่ได้คืนนะครับ คืออีเมลผมโดนแบน โดนระงับการใช้งาน ก็ยังไม่ได้คืน ยังไม่ได้อีเมลคืน ยังไม่ได้ ID เกมโปเกมอนโกคืน และ เมื่อวานก็ โทรศัพท์เครื่องเล็กพัง ก็ตอนนี้ก็ยังเหลือเครื่องใหญ่ใช้อยู่เครื่องนึง แต่ก็ที่ใช้อยู่ก็ไม่ใช่ว่าสมบูรณ์นะครับ มันต้องคอยพกสายชาร์จเอาไว้ชาร์จกับไฟบ้านตลอดอะ คือมันชาร์จกับ power bank แล้วแบตมันไม่เข้าเลยอะครับ แล้วก็ข่าวร้ายสำหรับผมนะ ใครจะว่าผมอกตัญญูก็เชิญนะ แต่แบบ ผมโตขึ้นผมก็ต้องการความเป็นส่วนตัว ข่าวร้ายคือ แม่ยังจะอยู่ต่ออีก1สัปดาห์ครับ เป็นทั้งรวมเป็นทั้งหมดที่จะอยู่ต่ออีก1สัปดาห์เนี่ยนะ เป็น4สัปดาห์ 4สัปดาห์เต็มๆ ก็คือประมาณ1เดือนเต็มเลยครับ เป็นครั้งที่แม่มาอยู่กรุงเทพนานที่สุด ผมก็เลยบอกพ่อไปว่า งั้น ผมเดือนนี้คงไม่ได้ช่วยจ่ายค่าเช่าห้อง ค่าห้องพักนะครับ คือผมอยู่ห้องพักหอเช่า ตอนแรกอะผมอยู่กับพ่อและน้องชาย ก็นั่นแหละ ก็หลายๆคลิปผมก็คงเล่าไปแล้วอะเนาะ แต่ก็อย่างที่ผมบอก ผมต้องการความเป็นส่วนตัวบ้างอะ คือเราโตแล้วเราก็ควรจะมีความเป็นส่วนตัว มีเวลาเป็นของตัวเอง ผมก็เลยบอกพ่อไปว่า ถ้าพ่อยังไม่พาแม่กลับ คือผมในใจผมก็ไม่ได้ว่าอะไรอยู่แล้ว คือผมไม่มีสิทธิ์ไปบังคับผู้ใหญ่เขาอยู่แล้วอะ ก็แต่ผม มันก็ต้องมีอะไรที่ทำให้ผมได้เปรียบบ้างอะ ในเมื่อ ไม่มีครับ เมื่อกี้ผมนึกว่ามีคนเรียกผม เล่าต่อ ก็ในเมื่อ ผมมีความทุกข์ใจที่ว่าแม่มาอยู่ด้วยกันแล้ว นอนในห้อง4คนมันอึดอัด มันเป็นความสุขของพ่อที่ได้พาแม่ก็คือ ถ้ามองในมุมคนทั่วไปธรรมดาทั่วไปอะนะ ก็คือได้อยู่กับแฟนตัวเองอย่างเงี้ย แบบไม่ได้อยู่ด้วยกันนาน ไม่ได้เจอหน้ากันนาน พ่อเขาอาจจะได้ความสุขตรงที่ได้อยู่กับแฟน ได้อยู่กับแม่ ได้อยู่กับแม่ผม ได้อยู่กับแฟนตัวเองเงี้ย งั้นผมก็ต้องได้รับความสุขบ้าง ก็คือ เดือนนี้ผมก็ไม่ต้องออกค่าห้องเช่าหอพักเนาะ เพราะเอาจริงๆตอนแรกผมก็ไม่ได้คิดแบบนี้เลยนะ ผมกะว่าเนี่ยแม่มาอยู่3สัปดาห์ก็ไม่เป็นไร แล้วเดี๋ยวพอแม่กลับไปปุ๊บ ผมจะรีบเก็บเงินค่าห้องให้ได้เร็วที่สุด และจะหาเงินช่วยพ่อจ่ายเลย แต่ในเมื่อพ่อบอกว่า เดี๋ยวพาแม่กลับสัปดาห์หน้านะ คราวนี้ผมถามพ่อตรงๆเลยว่า วันนี้ไม่พาแม่กลับหรอ พาแม่กลับวันนี้ไหม หรือกลับพรุ่งนี้ พ่อบอกสัปดาห์นี้ไม่ได้พากลับนะ จะพากลับสัปดาห์หน้า แล้วเดี๋ยวผมยอม ผมจะอดทนอีก1สัปดาห์ คราวนี้ผมยื่นคำขาดเลย สมมุติถ้าสัปดาห์หน้าพ่อยังไม่พาแม่กลับระยองอีก คราวเนี้ย ผมจะย้ายออกจริงๆย้ายออกไปอยู่คนเดียวเลยผมยอมรับผมเป็นคน introvert ผมชอบอยู่คนเดียวอยากอยู่คนเดียว อยู่4คนมันอึดอัดอึดอัดมากสำหรับผม คือมันไม่ไหวอ่ะ แล้วเดี๋ยวผมก็จะบอกพ่อด้วยว่าคราวนี้ถ้าพาแม่มาอีกขอแค่2สัปดาห์ แล้วเดี๋ยวผมจะยอมเลยว่า ครั้งต่อสมมตินะครั้งต่อไปอันนี้ผมวางแผนไว้เลย ถ้าพ่อบอกว่าฟุกเดี๋ยวพ่อจะพาแม่มาระยองไอ้พ่อจะพาแม่มากรุงเทพ พ่อจะพาแม่มากรุงเทพนะ ผมจะบอกพ่อเลยครั้งนี้มาแค่2สัปดาห์ได้ไหมอย่ามา1เดือนเหมือนครั้งที่แล้ว ถ้ามาแค่2สัปดาห์ได้ก็พามาเลยแล้วเดี๋ยวขากลับผมออกตังค่าน้ำมันให้ แต่ถ้าเกิดว่า พามา1เดือนอีกคราวเนี้ยผมไม่ให้พามาแล้วคือถ้าผมคิดถึงแม่ผมอยากเจอแม่เดี๋ยวผมขับรถไปหาแม่ที่ต่างจังหวัดเอง แบบ แต่นี่แบบ คือมารบกวนความเป็นส่วนตัวเราอะ คือไม่ได้อยู่บ้านคนเดียวเลย แบบ อึดอัดมาก ใครอยากจะด่าผมก็เชิญนะครับแต่นิสัยผมเป็นอย่างนี้ ผมชอบความเป็นส่วนตัวที่ผมมาทำงานขับแกร็บผมไม่ยอมไปทำงานบริษัท แบบ เรียนจบปริญญาตรีมาใช้เวลาเรียนตั้ง4ปีครึ่งนะกว่าจะได้รับปริญญาตรีด้วยก็ตก5ปีครึ่งอ่ะ พูดง่ายๆเสียเวลาชีวิตไปเกือบ6ปีอ่ะแต่สุดท้ายก็มาทำงานขับ Grab อย่างเงี้ย Grab Food Grab Bike Grab Express อย่างเงี้ย ขับ Grab เป็น Grab Rider อ่ะที่ผมทำแบบนี้เพราะผมต้องการความเป็นส่วนตัวแหละครับ ก็คลิปนี้ถ้าพ่อติดตามผมอยู่ ผมยื่นคำขาดจริงนะ เอาเป็นว่าผมจะยอมทนอีก1สัปดาห์และถ้าสัปดาห์หน้าพ่อยังไม่พาแม่กลับผมจะย้ายออกทันทีเดี๋ยวระหว่างนี้ผมจะขับแก๊ปไปด้วยแล้วหาห้องเช่าไปด้วยเลย มีห้องเช่าที่ไหนว่าง ผมจะเก็บเงินแล้วย้ายไปอยู่ที่ใหม่ทันทีถ้าสัปดาห์หน้าพ่อไม่พาแม่กลับแต่สัปดาห์นี้ผมไม่ช่วยพ่อออกค่าหอพักห้องเช่าแน่ๆ ก็ตามนั้นครับมันไม่รู้จะพูดอะไรคือมันอึดอัดอ่ะมันอึดอัดอยู่ในใจอ่ะ แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดถ้าพ่อพาแม่กลับจริงแล้วครั้งต่อไปก็ให้มาแค่2สัปดาห์ถ้ามาเกิน2สัปดาห์อีกก็ครั้งนี้ก็ย้ายครับ คือผมรู้สึกว่า พ่อเริ่มได้ใจเกินไป ตอนแรกพ่อเขาก็พาแม่มาแค่สัปดาห์เดียวนะ แล้วก็พากลับแล้วก็เริ่มมา2สัปดาห์ พอมา2สัปดาห์ปุ๊บ ก็พากลับไป แล้วครั้งถัดไปอีก2สัปดาห์ก็มาอีกอย่างเงี้ย แบบพาแม่มาอยู่2สัปดาห์ แล้วก็พาแม่กลับไป พอผ่านไป2สัปดาห์ พาแม่กลับมาอีกอย่างเงี้ย คือผมบอกพ่อไว้แล้วว่านานๆทีนึงปีละ1ครั้ง2ครั้งได้ หรือ2ครั้ง3ครั้งไม่เกิน4ครั้งได้ แล้วก็มาครั้งละ2สัปดาห์ก็โอเค แต่พ่อเริ่มได้ใจ ครั้งนี้พ่อให้แม่มาอยู่1เดือน เกือบจะ1เดือนเต็ม งั้นก็ขอแลกความสุขกันหน่อยแล้วกัน ในเมื่อพ่อมีความสุขที่ได้อยู่กับแม่ที่ได้อยู่กับแฟนตัวเอง งั้นผมก็ ขอมีความสุข ได้อยู่แบบไม่ต้องจ่ายค่าหอพักห้องเช่าบ้าง พ่อก็หาคนเดียวไปเลย แลกกันครับ หรือถ้าพ่อไม่พอใจคิดว่าเราอยู่ด้วยกันไม่ได้ ผมมั่นใจว่าผมอาจจะไม่ได้เก่งมากอะแต่ผมก็เอาตัวรอดได้อะถ้าพ่อไม่พอใจผมย้ายออกก็ได้นะครับ ผมพูดตรงนี้เลย ถ้าพ่อติดตามผมอยู่ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรครับ เป็นคลิประบายความในใจ EP ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ เดี๋ยวไปใส่ในคลิป YouTube เอา อัปเดตล่าสุดแล้วกัน ก็แฟนคลับ FC ทั้งหลายก็ ตอนนี้ผมมีคลิปตุนอยู่ในสต็อกประมาณ 1-2 คลิป แต่ก็คงยังไม่ได้ลงนะครับ ก็อีก1สัปดาห์ข้างหน้าเจอกัน คลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับ ไม่มีอะไรจะพูดแล้วครับ อึดอัดครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย